อนหนูอยากจะกินไส้อ่อนปลาช่อนตำลาวข้าวเจ้าละแกงอ่อม
ไส้กรอกร้านกูขายแต่ไส้กรอกมองไม่ออกหรือกวนตีนเดี๋ยวมึงเจอกูฟันศอก
เอายอกหยอกหนูก็แค่แกล้งหยอกก็รู้อยู่แล้วว่าป้าขายแต่ไส้กรอกขอไส้อ่อนสักสองสามตอนตอนนี้เอามาหิวมากแต่ลำไส้มันอยากกินไส้อ่อน
เฮ้ยยุ่งอะไรเมียกูเดี๋ยวมันเถอะ
เอ้า แม่ค้าดอกไม้ สามดอกขอซื้อดอกไม้สามดอก
ดอกกล้วยไม้ดอกจำปีดอกมะลิเธอช่วยบอก
สามดอกขอแม่ค้าสักสามดอกขอจะเจ๊คืนนี้สามทีอ่ะสามดอก
สามดอกเจ๊ว่ามันไม่พอหรอกจะให้ดีคืนนี้ต้องจัดเจ๊สี่ดอก
สี่ดอกสี่ดอกเลยเหรอเจ๊ไปเลยมั้ยเจ๊ หมอ
เลือดออกทำไมคุณดูเลือดออกคุณไปโดนอะไรมามันบวมแล้วมีเลือดออก
ไส้กรอกก็หนูเป็นร้านไส้กรอกไปกวนตีนแม่ค้าเลยโดนเขาฝันซอก
เดี๋ยวก่อนรับปากซอยใช่เปล่าบอกว่าเพิ่มไปกวนตีนมามีดยังปักอยู่ที่กระดอน
กระดึงออกที่หม้อ